ยิ้ม การแสดงความสุขง่ายๆ แต่คุณรู้ไหมว่า ยิ้มอาจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับผู้สูงอายุอีกหลายคน มีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่ต้องเผชิญภาวะไม่มีฟัน การสูญเสียฟันและไม่มีฟัน นอกจากจะเป็นสาเหตุหลักของการขาดสารอาหารในผู้สูงอายุ ยังบั่นทอนความมั่นใจในการเข้าสังคม ทำให้การยิ้มอาจจะกลายเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับพวกเขา เพราะรอยยิ้มไม่ควรต้องรอ ความสุขก็เช่นกัน ฟันเทียมสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุที่กำลังมืดลง ให้กลับมาสดใสอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มที่พวกเราช่วยกันสร้างขึ้นใหม่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการคืนรอยยิ้มให้ผู้สูงวัย ร่วมบริจาคเพื่อมอบฟันเทียม คืนรอยยิ้มให้ผู้สูงวัย